สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมได้ติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็นทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะตลอดช่วงรายการของเราในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเคยนะคะเริ่มต้นวันนี้เนี่ยจะมีอาหารมงคลที่ชาวจีนใช้ไหว้ในวันตรุษจีนแต่ละอย่างมีความหมายอย่างไรพร้อมทั้งเคล็ดลับการกินไม่ให้อ้วนมาฝากกันด้วยส่วนช่วงที่ 2 ของรายการ Health Secret by ดร.อรวรรณค่ะคุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลจะมาอธิบายให้เราได้รับทราบนะคะว่าการฉีดวัคซีนสูตรไข้เข็มกระตุ้นเข็ม 3 และเข็มกระตุ้นเข็มที่ 4 นั้นสามารถที่จะต้านโควิด -19 กลายพันธุ์ได้มากน้อยขนาดไหนทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองจะพาคุณผู้ชมไปติดตามรางวัลกินนรีทองมหาชนครั้งที่ 7 ค่ะเป็นการประกาศเกียรติคุณในการทำคุณงามความดีและทำประโยชน์ให้กับสังคมของผู้ที่อยู่ในแวดวงไม่ว่าจะเป็นแวดวงบันเทิงรวมถึงนักธุรกิจและอีกหลากหลายถือเป็นกำลังใจอย่างดีให้กับคนทำงานพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยกลับมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่น ๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของคนหลังข่าวกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเป็นวันไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นภาพที่ชาวจีนรวมถึงชาวไทยเชื้อสายจีนจัดเตรียมของไหว้กันแบบเต็มที่เลยนะคะของที่นำมาไหว้แต่ละอย่างเนี่ยจะมีความหมายที่เป็นมงคลทั้งนั้นเลยค่ะและหลังจากที่ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องนำมาทานนำมาบริโภคเพื่อที่จะให้ชีวิตของเราและครอบครัวมีความเป็นสิริมงคลนั่นเองแต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะว่าอาหารที่นำมาไหว้แต่ละอย่างเนี่ยถ้าเกิดกินไม่ดีกินไม่ถูกต้องก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ดังนั้นช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าววันนี้ค่ะเราจึงนำข้อมูลมาฝากกันแล้วในขณะเดียวกันเคล็ดลับการกินกินอย่างไรไม่ให้อ้วนแถมยังส่งผลดีต่อสุขภาพด้วยไปติดตามด้วยกันเลยค่ะถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของชาวจีนรวมถึงชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะที่จะต้องมีการจัดเต็มของไหว้ในเทศกาลตรุษจีนทั้งการไหว้เจ้าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์การไหว้บรรพบุรุษที่พิเศษก็คือของไหว้แต่ละชนิดนั้นต้องมีความหมายที่ดีเป็นสิริมงคลในด้านต่างๆค่ะถ้าเกิดว่าเรามองในเรื่องของสุขภาพแล้วเราก็อาหารไหว้วันตรุษจีนเนี่ยส่งผลกระทบด้านลบต่อร่างกายได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดเราไม่เลือกรับประทานให้ดี ยกตัวอย่างเช่นหมูสามชั้นมีความหมายดีทีเดียวค่ะนั่นคือการกินดีอยู่ดีมั่งคั่งแต่ถ้าเกิดว่าเราทานมากจนเกินไปเนี่ยโรคอ้วนลงพุงก็จะถามหาอีกทั้งโรคไตความดันโลหิตสูงเบาหวานมะเร็งก็จะตามมาด้วย เป็ดพะโล้ความหมายก็คือการงานสำเร็จทุกประการคำเตือนสำหรับเมนูนี้นะคะคือต้องตรวจเช็คความสดใหม่ห้ามค้างคืนเด็ดขาดเลยค่ะเพราะว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่โดนเคี่ยวต้มตุ๋นเป็นเวลานานเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งได้ ไก่ต้มมีความหมายคือหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าเราควรกินแต่พอดีแล้วเลี่ยงหนังนะคะเพราะจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคเกาต์ไขมันในเลือดสูงนอกจากนี้การที่เราปักธูปลงไปที่เนื้อไก่ก็ต้องระวังสีย้อมสารตะกั่วและปรอทด้วย ผัดหมี่ซั่วความหมายคืออายุยืนยาวค่ะข้อควรระวังก็คือเส้นหมี่ซั่วจะมีทั้งสีขาวนวลและสีเหลืองอ่อนดังนั้นเราจึงต้องสังเกตและระวังเส้นหมี่ซั่วที่ใช้สีสังเคราะห์เนื่องจากอาจทำให้เกิดอาการท้องเสียท้องร่วงได้ ขนมเทียนและขนมเข่ง ความหมายก็คือหวานชื่น ราบรื่นในทุกๆเรื่องค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าเขามีทั้งแป้งและน้ำตาลในปริมาณมาก เพราะฉะนั้นจะเสี่ยงต่อโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นต้น จึงควรกินแต่พอดีค่ะ วันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว เราก็จะมีเทคนิคการกินอาหารไม่ให้อ้วนในช่วงตรุษจีนมาฝากกันด้วย เริ่มต้นจากอันดับแรกต้องจัดสัดส่วนของสารอาหารก่อนนะคะ ของไหว้ในช่วงตรุษจีนอย่างที่บอกไว้มักจะเน้นไปที่เนื้อสัตว์ค่ะ แล้วการที่เรารับประทานเนื้อสัตว์มากจนเกินไปเนี่ยอาจทำให้ท้องอืดและท้องผูกได้ เพราะฉะนั้นเพื่อความเหมาะสมเราควรรับประทานผักและผลไม้เพื่อเป็นการเพิ่มเส้นใยและช่วยในการขับถ่าย นอกจากนี้ก็ควรต้องค่อยๆกิน ค่อยๆเคี้ยวให้อาหารละเอียด ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันอาการท้องอืดได้อีกทางหนึ่ง 2. ต้องกินในปริมาณที่เหมาะสมค่ะนอกจากจะต้องระวังเรื่องของสารอาหารที่เราได้รับแล้ว ยังควรต้องระมัดระวังเรื่องของปริมาณในการรับประทานด้วยนะคะ โดยเฉพาะอาหารประเภทขนมหวานและผลไม้ที่หวานจัดบางชนิด เนื่องจากถ้าเกิดเรารับประทานอาหารเหล่านี้มากเกินไป ก็จะส่งผลทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นสูง และส่งผลทำให้เราอ้วนขึ้นได้ ดังนั้นต้องระวังการรับประทานอาหารเหล่านี้ให้มาก ต้องคำนึงว่าเราสามารถรับประทานได้ แต่ต้องอย่าเยอะอย่ามากจนเกินไปค่ะ 3. ควรจะหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด อาหารที่มีรสจัดทั้งหวานมันเค็ม สามารถจะเป็นบ่อกเกิดของโรคได้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องระวังให้มาก อย่ารับประทานเยอะเกินไปนะคะ หลายๆบ้านเนี่ยเมื่อจบการไหว้แล้วก็มักจะนำเอาของไหว้ต่างๆมาปรุงต่อ ไม่ว่าจะเป็นไก่รวนเค็ม หมูสามชั้นรวนเค็ม ขนมเข่งชุบไข่ทอด อาหารเหล่านี้จะมีรสชาติที่เค็มขึ้นหรือในบางครั้งก็จะมีไขมันเพิ่มสูงขึ้น ก็ต้องระวังในการรับประทานให้ดีค่ะ การนำเนื้อสัตว์จากการไหว้มาปรุงอาหารต่อ ก็ควรต้องเลือกวิธีการที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ เช่น น่าจะเลือกใช้วิธีนึ่ง ต้ม ผัดแทนการทอด อาหารผัดควรจะใช้น้ำมันน้อยๆค่ะ แล้วเลือกใช้น้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวในการประกอบอาหาร เช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว น้ำมันถั่วเหลือง ปรุงรสอ่อนๆ เพื่อป้องกันความดันโลหิตสูง 4. ให้เพิ่มสัดส่วนของผักผลไม้และธัญพืชให้มากขึ้น ผลไม้จากการไหว้นี่ถือเป็นอาหารที่มีประโยชน์สูงนะคะ เพราะว่าจะช่วยเพิ่มสารอาหารต่างๆได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใยอาหาร เกลือแร่และวิตามินต่างๆค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะรับประทานอาหารอื่นๆเยอะเกินไปเนี่ย อย่าลืมเผื่อท้องไว้ให้กับผักและผลไม้สักนิดนะคะ 5. ถ้าเกิดรับประทานอาหารไม่หมดในคราวเดียว ไม่ควรจะทิ้งไว้บนโต๊ะอาหารค่ะ เราควรจะเก็บแช่อาหารใส่ไว้ในตู้เย็นให้เรียบร้อย แล้วก็รีบรับประทานให้หมดโดยเร็ว เนื่องจากยิ่งแช่ตู้เย็นไว้นานคุณค่าทางโภชนาการก็จะยิ่งลดลง ซึ่งกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ออกคำเตือนถึงพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลตรุษจีนว่าให้ระวังป่วยด้วยโรคอาหารเป็นพิษนะคะโดยอยากจะให้ยึดหลักสุกร้อนสะอาดรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ด้วยความร้อนหลีกเลี่ยงอาหารสุกๆดิบๆหากอาหารมีรูปรสกลิ่นสีที่ผิดปกติก็ไม่ควรจะรับประทานค่ะ ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ได้มีการกล่าวไว้นะคะว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยประชาชนจะซื้ออาหารเครื่องไหว้เนื้อสัตว์ผักผลไม้สำหรับไหว้เทพเจ้าและบรรพบุรุษซึ่งอาหารบางอย่างที่เสร็จสิ้นจากการไหว้เมื่อสัมผัสกับอากาศภายนอกจะเป็นระยะเวลานานหรือไม่นานประกอบกับสภาพอากาศร้อนยิ่งจะทำให้เชื้อแบคทีเรียก่อโรคเจริญเติบโตแล้วเรารับประทานอาหารดังกล่าวเข้าไปก็มีโอกาสที่จะป่วยด้วยโรคอาหารเป็นพิษได้อาการของโรคอาหารเป็นพิษผู้ป่วยมักจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนถ่ายอุจจาระเป็นน้ำหรือมีมูกเลือด ปวดมวนท้องปวดศีรษะรวมถึงอาจจะมีไข้ร่วมด้วยความรุนแรงจะขึ้นอยู่กับปริมาณเชื้อที่รับเข้าไปถ้าเกิดอาการขาดน้ำเนี่ยจะทำให้ช็อกหมดสติและเสียชีวิตได้เลยดังนั้นการช่วยเหลือเบื้องต้นก็ควรให้ผู้ป่วยดื่มสารละลายผงเกลือแร่ ORS ทีละเล็กทีละน้อยแต่ว่าให้ดื่มบ่อยครั้งเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายขาดน้ำซึ่ง ORS ประชาชนสามารถเตรียมเองได้ง่ายๆนะคะด้วยการเติมน้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะและเกลือแกงครึ่งช้อนชาผสมไปกับน้ำสะอาด750 ซีซีค่ะถ้าเกิดผสมแล้วกินไม่หมดภายในเวลา1วันเนี่ยเททิ้งไปเลยแล้วให้ผสมใหม่ถ้าเกิดอาการไม่ดีขึ้นก็ต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ อย่าลืมนะคะอาหารสดและอาหารแห้งนั้นต้องเลือกซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ในขณะเดียวกันก็ต้องนำมาทำความสะอาดให้ดีค่ะแล้วเชือกกับธูปไม่ควรที่จะสัมผัสกับอาหารโดยตรงในขณะเดียวกันหลังจากที่ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วอาหารที่จะนำมารับประทานต้องไปอุ่นให้ร้อนก่อนนะคะยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าใช้ไมโครเวฟเนี่ยให้อุ่นโดยใช้ความร้อน 800 วัตต์นาน 2-3 นาทีให้สังเกตว่าอาหารมีไอความร้อนระเหยขึ้นมาในขณะเดียวกันถ้าเกิดเป็นขนมเทียนขนมเข่งเนี่ยเราสามารถทานเย็นๆได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าต้องการจะเก็บไว้เนี่ยก็ให้นำไปอุ่นให้ร้อนก่อนค่ะหลังจากนั้นพอเย็นลงเนี่ยให้นำเข้าตู้เย็นที่มีความเย็นต่ำกว่า 5 องศาเซลเซียสเพื่อที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในอาหารจะได้เก็บอาหารไว้ได้นานขึ้นเพื่อสุขภาพที่ดีนั่นเองเอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้า Health Secret by ดร.อรวรรณกลับมาติดตามการฉีดวัคซีนจะช่วยทำให้ต้านโควิด -19 กลายพันธุ์ได้มากน้อยขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็ม 3 เข็ม 4 รวมถึงการฉีดแบบไข้สักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดไปด้วยกันค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่นๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับ Health Secret by ดร.อรวรรณค่ะ เป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ ที่คุณหมออรวรรณกิจชเวงกุล จะมาบอกเล่าให้เราได้รับทราบถึงวิธีการในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลสุขภาพทั้งกายและใจของเราให้แข็งแรงค่ะ เพื่อที่จะปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ในขณะเดียวกัน จะทำให้เราดูดีและสดใสไปตลอดกาลในขณะเดียวกันสิ่งที่คุณหมอได้แนะนำเราก็สามารถที่จะไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ไม่ยากเลย นอกเหนือจากนี้นะคะ คุณหมอก็จะมีการนำเอาเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมด้านสุขภาพมาฝากกันด้วย เพื่อที่จะเป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพของเรานั่นเองค่ะ ส่วนในวันนี้คุณหมออรวรรณบอกไว้นะคะ ว่าหลายคนถามกันมาเยอะเลยค่ะ ว่าการฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กลายพันธุ์สายพันธุ์โอมิครอนที่ติดได้ง่ายมากขึ้นเนี่ยเราฉีดวัคซีนแบบไข้แบบกระตุ้นเข็ม 3 กระตุ้นเข็ม 4 แล้วจะช่วยป้องกันได้มากน้อยขนาดไหน ลองไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันกับคุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลค่ะ
ค่ะ ก็มีสอบถามกันมากเรื่องการฉีดวัคซีนบูสต์ครั้งที่ 3 เข็มที่ 4 เนี่ย จะมีทำให้รอดจากการเป็นโอไมครอนได้อย่างไรนะคะ เพราะว่ามีรายงานออกมาเยอะว่าหลายคนที่ฉีดมาแล้วเข็ม 3 เข็ม 4 แล้วก็ยังติดก็ยังมีนะคะจริงๆแล้วเนี่ยการให้วัคซีนเข็มที่3เนี่ยก็เป็นประกาศออกมาจากกระทรวงสาธารณสุขแล้วว่าให้ประชาชนทุกคนเนี่ยซึ่งได้มา2เข็มแล้วเนี่ยไปรับฟรีได้แล้วนะคะ ซึ่งจะให้เป็นเข็มไขว้เพราะว่าพบแล้วว่าภูมิคุ้มกันจะสูงกว่าการที่เราใช้โดสใช้วัคซีนชนิดเดิมนะคะ แล้วก็ในบุคลากรทางการแพทย์หรือคนที่มีความเสี่ยงในการติดมากเนี่ยก็ให้เริ่มเข็ม 4 หลังจากเข็ม 3 เดือนได้เช่นกันนะคะ สิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะกระตุ้นภูมิ อย่างที่หมอเคยย้ำอยู่เสมอว่าภูมิในการ ดูแลตัวเองต่อไวรัสเนี่ยก็จะมีสำคัญอยู่2อย่าง ก็คือ innate immunity คือภูมิ เริ่มต้นตั้งต้นของเราเลยก็คือ เม็ดเลือดขาวของเราเป็นตัวที่จะคอยจับกินเชื้อไวรัสแปลกปลอมที่เข้ามา ซึ่งตรงนี้ จะต้องเพิ่ม คือทุกคนมีอยู่แล้ว แต่บางคนเนี่ยพออายุมากขึ้นคือเลย 60 มันก็จะน้อยลง นะคะ หรือว่ามีโรคประจำตัวพักผ่อนไม่พอทานอาหาร ไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้ NK cell ต่ำ ซึ่งปัจจุบันการแพทย์ก็สามารถเจาะเช็คระดับ NK cell และความเก่งของ NK cell ได้แล้ว ถ้าใครที่มีน้อยก็สามารถมากระตุ้นตัวภูมิตรงนี้ให้มากขึ้นทั้งเพิ่มจำนวนแล้วฉีดกลับหรือว่ากินอาหารพวกที่กระตุ้น NK cell ได้ ไปจนถึงการใช้สมุนไพรไทย อาหารไทยๆนี่แหละค่ะ ช่วยเพิ่มได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นพวก ที่เคยกล่าวไว้ก็คือพวกที่มีรสเปรี้ยวนะคะ มะนาว <coughs> มะขามป้อมเหล่านี้รวมถึงการพวกทาน พวกสมุนไพรของเรา เช่นหัวหอมแดง พลูคาว ขมิ้นชัน เหล่านี้เป็นต้นนะกะเพราด้วยนะคะ ถ้ากรณีที่ว่าเราฉีดเข็ม 3 เข็ม 4 แล้วเนี่ยเราจะติดโอไมครอนได้ไหมเพราะมีคนถาม ก็มีประสบการณ์ที่เราเห็นมาเยอะแยะที่ติดได้ เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนเนี่ยหมอเคยกล่าวไว้ตั้งแต่ตอนต้นๆแล้วว่าไม่ได้ทำให้เราไม่ติดนะคะ แต่ช่วยให้ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ การที่จะป้องกันไม่ให้ติดเนี่ยอันดับแรกก็คือเรื่อง innate immunity คือเม็ดเลือดขาวของเราและการดูแล ปกป้อง ความไม่ประมาทของเราเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง อันดับที่สองเมื่อมันหลงเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะ ภูมิที่จะมาช่วยต่อต้านคือที่เราเคยฉีดวัคซีนมาก่อนเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยรับแล้วก็ดึงพวก เรียกพวกเม็ดเลือดขาวให้เข้ามาช่วยกันกินไวรัสที่แปลกปลอมเข้ามา อันนี้เป็นอันรอง เพราะนั้นการป้องกันตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ การได้รับวัคซีนบางครั้งก็มี side effect นะคะ นั้นปัจจุบันก็เลยมีการคิดวิธีที่จะให้เพิ่มภูมิโดยให้ side effect คือผลข้างเคียงน้อยสุดก็มีการปรับการฉีดจากเข้ากล้ามเต็มโดสเนี่ยเป็นเข้าผิวหนัง จะใช้โดสที่น้อยลงนะคะ เช่นถ้าใช้โมเดอร์นาก็ใช้1ใน10ของโดสเดิม ถ้าใช้ไฟเซอร์ก็ใช้แค่ 1 ใน 5 ของโดสเดิมเป็นต้นนะคะ เหล่านี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ให้แจ้งความประสงค์นะคะกับแพทย์ที่ดูแลก็จะสามารถพิจารณาที่เหมาะสมโดสที่เหมาะสมให้กับแต่ละท่านได้ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเผื่อ <coughs> ไม่เหลือบากกว่าแรงเนี่ย ก็ไปบูสต์ตามที่สาธารณสุขแนะนำค่ะ
นายฉัตรชัย สิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่าช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2565 ธอส.เปิดจำหน่ายสลากออมทรัพย์พรีเมียมชุดพราวพิมานพลัสหน่วยละ10ล้านบาทจำหน่ายจำนวนจำกัดเพียงแค่ 1,000 หน่วยอายุสลาก 2 ปีให้ผลตอบแทนหน้าสลากร้อยละ 0.8 ต่อปีนอกจากนี้ยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลทุกเดือนรวม 24 ครั้งรางวัลที่ 1 มูลค่ารางวัลละ 1 ล้านบาทจำนวน 1 รางวัล รางวัลที่ 2 รางวัลละ 500,000 บาท 2 รางวัล และรางวัลที่ 3 รางวัลละ 100,000 บาท 10 รางวัล คิดเป็นโอกาสในการถูกรางวัลสูงถึงร้อยละ 1.3 ซึ่งถือว่าสูงที่สุดของการออมผ่านสลากออมทรัพย์ในตลาดเวลานี้ เริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคม 2564 จนกว่าจะเต็มกรอบวงเงิน เริ่มออกรางวัลครั้งแรก 16 ธันวาคม 2564 พิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดพราวพิมานพลัสตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคม 2564 จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2565 จะได้รับของขวัญปีใหม่เป็นบัตรกำนัลสตาร์บัคมูลค่า 300 บาท 1 ใบต่อ 1 ราย หรือจนกว่าของสมนาคุณจะหมด สนใจสามารถซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ผ่านแอปพลิเคชัน GHB All หรือที่สาขาของธนาคารทุกสาขาทั่วประเทศหรือที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center 026459000 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เราจะลากันไปด้วยภาพความสวยงามของศิลปะที่เมืองหัวหินค่ะ เขามีการ painting มีการวาดรูปโลกใต้ท้องทะเลกับนางเงือกบนรถเดมเลอร์นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเดมเลอร์ The Mermaid ที่มีการจัดแสดงอยู่ที่ Blue Port The Gallery หัวหินนั่นเองค่ะ หลายคนเนี่ยพอเห็นศิลปะแบบนี้ที่มีการผสมผสานกันระหว่างงานวาด painting กับยานยนต์ อาจจะนึกไปถึงนู่นเลยค่ะ งานของจอห์นเลนนอนตั้งแต่ 40-50 ปีที่แล้วนะคะ ที่เขามีการ painting ลงบนรถโรลส์รอยแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะไปชมศิลปะแบบนี้เนี่ยต้องไปถึงนู่นเลยจัดแสดงกันที่พิพิธภัณฑ์ในประเทศแคนาดา แต่ในครั้งนี้ที่เรามีการจัดงานแสดงอย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบ ไปกันได้ที่ Blue Port The Gallery หัวหินนะคะ สามารถไปได้ทุกวันค่ะ แต่ถ้าเกิดไปวันธรรมดาเนี่ยเขาจะจัดแสดงกันตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ในขณะที่ถ้าเกิดไปวันเสาร์อาทิตย์นะคะ จะมีการจัดแสดงกันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึงเวลา 20 นาฬิกา กลับมาพบกับรายการคนหลังข่าวได้ใหม่ค่ะ ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ